โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาตอบเม้นต์นี้นะครับ วิธีการหาเสียงก็ไปสมัครสสสมัครผู้แทนอย่างเงี้ย ขึ้นรถประกาศหาเสียงอย่างนี้ โทษโทษโทษล้อเล่น นัดมาให้วิธีหาเสียงร้องของตัวเองละกันวันนี้ สาม วิธีไปลุยกัน เอาอย่างนี้ก่อน คุณเคยเห็นไหมเสียงพูดเป็นอย่างนี้ แต่พอร้องออกมานี่เสียงหล่อมากเลยเป็นแบบว่า หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน <laughs> หรือบางคน หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้น่ารักใครทำอยู่นะครับ เลิกทำก่อนนะครับ ถ้าอยากจะหาเสียงร้องของตัวเองจริง ๆ ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ให้คนจำได้จริง ๆ แล้วไปในทางที่ดีด้วยนัทจะบอกอย่างนี้ เอกลักษณ์ของเสียงของแต่ละคนน่ะ นัทบอกได้เลยนะว่ามันเหมือนแบบลายลายมือเลย เลียนแบบกันยาก ไม่นับ Copy Show นะเว้ย อันนี้พูดถึงน้ำเสียงนะ วิธีแรกเลยที่จะทำให้คุณหาเสียงของคุณได้เนี่ย หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าให้ร้องเหมือนที่พูด เอ้ยแต่นัทไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าการร้องเพลงมันต้องได้รับการตัดแต่ง แต่เสียงของตัวเองก็ต้องยังอยู่แค่นั้นเอง สาม เรื่องนี้นะ ลุยเลยนะ ลองทำกันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ ลองพูดก่อน พูดเนื้อเพลงก่อน แล้วสังเกตว่าที่พูดมาเป็นยังไง แต่พูดให้มีอารมณ์นะ คล้ายการพากย์เสียงแต่ไม่ได้ดัดเสียง เช่นนัทพูดอย่างนี้ หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน แล้วมาลองใส่เมโลดี้ดู หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ นี่ไง ได้เสียงตัวเองแล้ว แบบที่หนึ่งนัทใช้คำว่า เอาเสียงแท้ๆของตัวเองมาใส่เมโลดี้แค่นั้น โอเค ในแบบที่สองที่นัทบอกว่ามันต้องเริ่มมีการตัดแต่งถูกไหมลองเอาไอ้พวกเนี้ยที่เราร้องอย่างนี้ได้แล้ว ในแบบที่หนึ่งค่อยเอามาใส่ dynamic และเทคนิคต่างๆ เช่นเสียงลม เสียงเต็ม อันไหนลม อันไหนเต็ม เอาอันนี้ก่อนก็ได้ เช่นนัทจะบอกว่าหยุดหยุดชีวิตคำว่าชีวิต อาจจะเป็นเสียงลม หยุดหยุดชีวิต เห็นป่ะเสียงเดิมก็ยังอยู่ แต่เรามาตัดแต่ง dynamic ใส่เข้าไป ดังเบา สั้น ยาว เต็ม ลม หลบ และอีกหลาย ๆ อย่างลองศึกษาดูอ่ะพอผ่าน หนึ่ง สอง มาแล้ว step ที่ สาม คือ inspiration คือลองดูไอดอลหรือคนที่เราชอบก็ได้ ถ้าเขาร้องคำนี้ยังไง แล้วใช้คำว่ายืมมาใช้ในแบบที่ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ยังอยู่ ก็คือเสียงตัวเองอ่ะต้องยังอยู่ เช่นเสียงที่นาสิกขึ้นมาแล้วปล่อยเสียง พี่แบงค์วงแคลสพี่แจ้อะไรพวกนี้อ่ะสมมติคำว่านี้ นี้ เราก็ร้องเหมือนเดิม หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ เลียนแบบวิธีการที่ตัวเองชอบกับการดัดเสียงให้เหมือนเขา คนละเรื่องกันนะเว้ย นั่นแหละครับ จริงๆอ่ะมันจะได้ผลตั้งแต่ข้อที่หนึ่งแล้ว ข้อสอง ข้อสาม เป็นเรื่องของการตัดแต่งเสียงในแบบที่เราจะชอบไอ้เรื่องตัดแต่งเสียงเนี่ยก็เกี่ยวกับแนวเพลงอีกว่าเราจะไปร้องเพลงในแนวไหน ต้องใช้ยังไง อาจจะหากันสักพักหนึ่ง แต่ถ้าอยากย่นเวลานะครับผมก็มาเรียนกับคุณลูกนัดได้นะครับผม ไอของอีกแล้วลองทำกันดู สาม แบบแล้วกันครับ อย่าทิ้งตัวตน อย่าไปเหมือนคนอื่น แต่ยืมมาใช้ได้ อยากปรึกษาเรื่องร้องเพลงนะครับ หรือเรื่องดนตรีอื่นๆนะครับผม ไลน์ แอดลูกนัดถ้าเห็นว่าดีฝากแชร์ด้วยละกันนะครับ คนเขาจะได้รู้ว่าเรายังเรียนรู้อยู่นะเว้ย ลูกนัด Station